ฉันอาจเรียกร้องจากคนที่ฉัน
นี่คุณแต่งงานกับผมเพราะอะไรกันแน่
รักหมดใจ
ไหนบอกว่ารักแรกพบไง
ฉันอาจดูร้าย
ไม่ต้อง ไม่ชอบ
ต๊ะ วริษฐ์รับบทนายทหารหนุ่มประชันสาวมัญญาร้อยเล่มเกวียนพลอยเฌอมาลย์ในละครดราม่าเข้มข้น KularbRaiNarm
คนที่ฉัน ไม่ต้องการ ทำไปตามใจ อาจต้องทุกข์ต้องทร
เสียงนุ่มแล้วก็เก๊กแมนมากเลยนะคะวันนี้จะมาพูดคุยกับน้องต๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วริษฐ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โหเมื่อกี้
ค่ะ
พี่ต้อครับ
เห็นภาพไหมคุณรักผมเพราะอะไรกันแน่
นะ
ครับ
เพราะอะไร
ต้องกลับบ้านก่อนเพื่อไปถามคำถามนี้
เล่นคู่กับน้องพลอยเฌอมาลย์
ใช่ครับผม
นะคะใน
ครับ
KularbRaiNarm
ครับ
บทนี้เป็นยังไงหลายคนติดภาพที่แสดงได้ดีเหลือเกินในบทเกย์นะคะบทนี้คิดว่าจะล้างตาผู้ชมได้ไหม
ครับ ครับผม ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ถามเป็นทหารเกย์อีกหรือเปล่า
เอา
<laughs> มันเลิกไม่ได้ไงแต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับก็จะ
อ่า
ค่ะค่ะ
เป็นเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นความอยากได้ของผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
ครับผม
เมื่อกี้พี่พูดถูกหรือเปล่าว่าเป็นทหารเจ้าชู้
ก็ไม่ได้เจ้าชู้ทั้งหมดแต่เขาจะมีช่วงโลเล
อ๋อช่วง
มีแบบว่า
ช่วงโลเล
โลเล
โลเลนิดนึงอะครับ
<laughs> มีช่วงโลเล
อ๋อช่วงโลเลไม่ช่วงเจ้าชู้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
มีช่วงพลิก
ค่ะ
ฮะ
เล่นบทนี้มันต้องนิ่งๆไหมเพราะเห็นถ้าที่ดูเนี่ยดูเหมือนเราแบบนิ่งๆหน่อยแต่ว่าใช้
ผมอยากถอนมั่นกับ ใช่ครับ
งานแต่งตากับหนูนุชนี่
สีหน้าท่าทางหน่อย
ใช่ครับก็จะเปลี่ยนไปคือพอได้เล่นเป็นตาวเนี่ยมันจะออกเยอะอะฮะแต่
ขอเปลี่ยนตัวเจ้าสาวได้ไหม
ครับ
พอมาเป็นทหารเนี่ยมันต้องมีบุคลิกมันต้องมีแบบว่าชุดมันจะบังคับเราหมดอะมันจะให้เราตรงให้เราแบบ
30 ล้านของนันมาเอาให้งานแต่งล่มไปเลย อายกับที่หน้าเท่าไหร่
เออ
อ่าฮะนิ่งตลอด
คือมันต้องมีบุคลิกกันนะมันต้องเก็บไม้เก็บมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
พื้นฐานเขาเป็นทหารนะฮะ
ต้องประชันกับพลอยคนเดียวไหมครับหรือว่ามีนางเอกท่านอื่นด้วยยัง
อ่า
ม
ไงที่ต้องมาอย่างเงี้ย
ี ครับมีนางเอกใหม่น้องยาย่า
อ๋อยาย่านะครับ
ครับผมก็จะเป็นอารมณ์ที่กุ๊กกิ๊กอะใสๆคือมันมีเรื่องจากยาย่านี่แหละคือเด็กๆก็จะคบกันมาเรื่อยๆเพลินๆแต่พอมาเจอพลอยมันเจอความเย้ายวนเจอเสน่ห์ของเขามันจะเลยไปเลย
อืม อ๋อ
อ๋อจำได้นี่นะฮะน้องยาย่านะเพราะว่า
นี่น้องยาย่า
อ่า
เขาจะแบบเห็นจะถูกกระทำตลอดในเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ครับ หวาน ใช่ครับ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งไป
อืม ค่ะ
อือฮึ
เล่นกับพลอยนี่เป็นไง
พลอยเนี่ย
เพราะเขาส่งอารมณ์ได้ดีนะเวลาเราเห็นภาพนี้
ใช่ พลอยแค่หน้าเฉยๆเขาก็ร้ายแล้วนะ <laughs> แต่เขาคือด้วยบทนะครับด้วยบทเขาคือ
ใช่ใช่ เขาส่งมากนะอารมณ์เขาอ่ะเออ
ใช่แค่เขายืนเฉยๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องเคิร์มกับเขาได้แล้วอ่ะ
อ๋อ
อ่ะฮะ
อ๋อเหรอ
อารมณ์อย่างนั้นนะครับ
ครับ
เออค่ะ
คืนนี้นี่เป็นคืนแรกเลยนะครับสำหรับ
ค่ะ
คืนแรกครับ
KularbRaiNarm
ครับผม
ตาฝากอะไรหน่อยไหมครับ
ก็ ฝากละครแล้วกันครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนตั้งใจมากมีนักแสดงหลายๆท่านมีโรงพัชตะมีพลอยเฌอมาลย์มีน้องยาย่ามีผมมีอีกหลายๆท่านที่มากความสามารถครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คืนแรกนะครับสองทุ่มครึ่งครับฝาก
อืม ค่ะ
ครับ
ด้วยครับ
เรื่องนี้คนดูดูไปแล้วจะได้อะไรบ้างคะ
ผมว่าอย่างแรกคือ จะได้เห็นชัดๆเลยคือความพอดี
ความพอดี
ครับความพอดีคือ ตัวกุหลาบไร้หนามก็คือพลอยเขาจะไม่มีความพอดีในชีวิตนี้เลย
อืม
เมื่อไหร่ที่มันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะเห็นว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะฮะครับ
อืม
ความพอดีนะฮะ
ความพอดีนะเออเป็นอะไรนะละครที่ให้คติ
ครับผม
คุณนัทนี่น่าสนใจนะ
แฝงไว้นะแต่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายแฝงเออ
<laughs> แกก็ไม่ต้องซีเรียสครับแต่มันมีความเพลิดเพลินอยู่ในนั้นนะฮะ
ค่ะ
พุธพฤหัสนะครับทุกวันพุธวัน
ค่ะ
ครับผม
พฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับ
คุณก็ไม่ใช่
ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องต๊ะค่ะ
ครับผมขอบคุณเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณ
ตาครับ